Hot Sport สวัสดีครับ รวมข่าวซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีก 2022 ถึง 2023 ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2565 นะครับวันนี้แอดจะมาอัปเดตนะครับว่าใครนะครับไปทีมไหนแล้วก็ทีมไหนได้ตัวมาบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของตลาดนักเตะแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดยแอด Hot Sport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ สวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติ และกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็นแอด Hot Sport เท่านั้นเวสต์แฮมยูไนเต็ดจัดการซื้ออัลฟงอาเรโอล่านายทวารชาวฝรั่งเศสจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 430 ล้านบาทเซ็นสัญญายาวกัน 5 ปีนะครับ และมีออปชั่นเพิ่มอีก 1 ปีอาร์เซนอลคว้าตัวแมตต์เทอร์เนอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสหรัฐอเมริกาจากนิวอิงแลนด์เรโวลูชันมาร่วมทีมนะครับอย่างเป็นทางการแล้วด้วยราคา 5.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 236.5 ล้านบาท บวกโบนัสตามเงื่อนไขอีก 2 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 86 ล้านบาท เซ็นสัญญา 3 ปี และยังมีออปชั่นอีก 1 ปีอีกด้วยนะครับแฟร์นันดินโญ่กองกลางตัวกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่หมดสัญญากับเรือใบสีฟ้าไปร่วมทัพนะครับแอตเลติโกพาราเนเซ่ต้นสังกัดแรกในการค้าแข้งแบบไม่มีค่าตัวโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันเป็นเวลา 2 ปีด้วยกันอาร์เซนอลยังเสริมทัพไม่หยุดนะครับล่าสุดยื่นเงิน 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,480 ล้านบาทบวกโบนัสให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเพื่อพิจารณาขอซื้อตัวลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังทีมชาติชาวอาร์เจนตินานะครับทว่าอาแจ็กซ์ต้องการค่าตัว 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,850 ล้านบาทนั่นเองนะครับเชลซีเดินหน้าล่าตัวลาฮิมสเตอร์ลิงปีกทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับถึงแม้การเสนอในครั้งแรกที่ยื่นไปถูกเรือใบสีฟ้าปฏิเสธนะครับแต่โดยคาดกันว่าเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะนั้นไม่มีปัญหาแล้วรอแค่แมนซิตี้ยอมรับข้อเสนอเท่านั้นเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินเครื่องจะเอาแฟรงกี้เดยองกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาร่วมทีมให้ได้โดยตอนนี้ปีศาจแดงกำลังพูดคุยกับบาร์เซโลนาเกี่ยวกับดีลในขั้นสุดท้ายซึ่งคาดว่าอาจจะมีมูลค่าพุ่งสูงถึง 85 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,145 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับฟูแล่มทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกเตรียมได้ตัวชูเอาปาลินโยกองกลางทีมชาติของโปรตุเกสมาร่วมทีมแล้วนะครับโดยในตอนนี้ใกล้ตกลงเรื่องสัญญากับนักเตะได้แล้วหลังจากที่สปอร์ติ้งลิสบอนยอมรับข้อเสนอ 18 ล้านยูโรหรือประมาณ 666 ล้านบาทบวกโบนัสนั่นเองนะครับคริสตัลพาเลซประกาศคว้าตัวมัลคอม เอบีโอเวปีกฟอร์มแรงจากดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วนะครับพร้อมเซ็นสัญญา 5 ปีโดยนักเตะจะเดินทางมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้กาเบรียลเซซุสกองหน้าชาวบราซิลนะครับเตรียมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทัพอาร์เซนอลแน่นอนแล้ว 100% นะครับหลังจากที่ทั้ง 2 ทีมตกลงค่าตัวกันได้ที่ 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,980 ล้านบาท ส่วนเงื่อนไขส่วนตัวก็คุยกันแล้วนะครับและจะมาตรวจร่างกายในวันอังคารที่ 28 มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับอาร์เซนอลเดินหน้าเสริมทีมอย่างต่อเนื่องล่าสุดเตรียมเปิดการเจรจาอย่างจริงจังกับลีดยูไนเต็ดภายในสัปดาห์นี้เพื่อหวังคว้าตัวลาฟินยาปีกชาวบราซิลมาร่วมทัพให้ได้อีกคนนะครับคาดว่านักเตะจะมีค่าตัวอยู่ประมาณ 65 ล้านปอนด์หรือ 2,860 ล้านบาทนั่นเองเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันชัดเจนแล้วนะครับไม่มีทางปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดให้กับเชลซีหรือสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างแน่นอน หลังจากนักเตะตกเป็นข่าวอย่างหนักที่จะอำลาจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแฟนบอลปีศาจแดงสุดเสียดายหลังจากแมนยูปัดข้อเสนอของบาร์เซโลนาที่ต้องการให้ใส่ชื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมเป็นส่วนหนึ่งในดีลการเจรจาซื้อขายแฟรงกี้เดยองนะครับกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์สาวกปีศาจแดงรอลุ้นได้เลยหลังคริสเตียนอิเล็กเซนจอมทัพทีมชาติเดนมาร์กนะครับเตรียมตัดสินใจอนาคตแล้วว่าจะไปเล่นให้กับทีมไหนโดยตอนนี้เหลือแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเบรนท์ฟอร์ดเท่านั้นส่วนทีมอื่นๆเลิกความสนใจไปแล้วลิเวอร์พูลมีลุ้นได้จูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพหลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เลิกล้มความสนใจเนื่องจากกำลังจะเซ็นสัญญากับคาวินฟิลิปมิดฟิลด์ของลีดยูไนเต็ดทำให้เส้นทางการดึงเบลลิงแฮมค่อนข้างจะสะดวกเลยทีเดียวนะครับเนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลของปารีสแซงต์แชร์กแมงอาจจะตัดสินใจย้ายออกจากทีมหลังไม่ปลื้มคำวิจารณ์ของนัสเซอร์อัลเคไลฟี่ประธานสโมสรของเปแอสเชนั่นเองนะครับและมีแนวโน้มที่จะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกด้วยโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและนิวคาสเซิลที่คาดว่าน่าจะเป็นสถานีต่อไปของดาวเตะแซมบ้าคนนี้นะครับไตโวอโวนิยี่หัวหอกทีมชาติชาวไนจีเรียนะครับย้ายจากอูนิโอนเบอร์ลินมาร่วมทัพกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยค่าตัวสถิติสโมสร 17 ล้านปอนด์หรือประมาณ 739.6 ล้านบาทโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันไปถึงปี 2027 เลยทีเดียวนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอให้กับเจสซี่ลินการ์ดกองกลางชาวอังกฤษที่กำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ้นเดือนนี้นะครับไปพิจารณาที่เรียบร้อยแล้วและหากไม่มีอะไรผิดพลาดขุนค้อนจะได้ตัวดาวเตะวัย 29 ปีมาร่วมทัพแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวเพื่อลุยศึกในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับและข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับประจำวันที่ 28 ก็มีเท่านี้นะครับส่วนโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้นะครับจะอัปเดตให้ทราบอีกวันสุดท้ายก่อนปิดตลาดนั่นเองนะครับผมอย่าลืมติดตาม Hot Sport กันด้วยล่ะและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ